เล่นต่ำกันแล้วเอาคูณลงว่ะทุกคนหน้านี้มาอุ๊ยห้าเอี่ยวสามโอ้โหสวยๆทุกคนค่ะเออเก้าต่ำไปดิ โอ้โหตาเดียวบวกมาพันกว่าบาทเลยนะทุกคนนะไฮโลไทยตานี้นะคะ
คลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นมาเพื่อความบันเทิง รื่นเริงหัวใจเท่านั้น ไม่แนะนำให้หารายได้เสริมจากการเล่นเกม เด็กๆที่อายุไม่ถึง สิบแปด ปี ไม่ควรรับชมนะจ๊ะ
สวัสดีค่ะวันนี้ก็อยู่กับเจแอนสายปั่นนะคะวันนี้เราก็จะมารีวิวเกมไฮโลไทยค่าย kingmaker กันเนาะทุกคนเนาะไปค่ะเดี๋ยวเราทำการเข้าเกมก่อนเลยนะทุกคนวันนี้ก็เติมเครดิตมาไม่มากไม่น้อยนะทุกคนนะประมาณสองร้อยกว่าบาทค่ะทุกคนค่ะไปค่ะเดี๋ยวเราก็ทำการเล่นกันเลยเนาะมารอบนี้ก็เล่นเป็นห้องละยี่สิบบาทไปแล้วกันนะทุกคนสำหรับเอ่อเกมไฮโลไทยค่ายนี้นะคะก็จะเดิมพันขั้นต่ำเพียงสิบบาทเท่านั้นนะคะทุกคนค่ะจะมีตัวคูณให้ทุกตาทุกรอบเลยเนาะสูงสุดถึงคูณสิบกันไปเลยนะจ๊ะพี่จ๋าอ่ะมาโหวันนี้ว่างๆกันนะทุกคนก็เลยมาแทงไฮโลให้ดูนะคะเผื่อใครอยากจะตามหรือว่าอยากจะลองเล่นดูบ้างนะมานะไปหารอบแรกเราก็จัดกันก่อนเลยค่ะทุกคนใส่กันที่สี่ ห้า หกไปแบบจัดเต็มคาราเบลไปก่อนเลยนะพี่นะอ่ะเปิดแรกมาก่อนค่ะทุกคนค่ะอุ๊ยหน้าเอี่ยวมาเอาเอี่ยวห้าหกนะทุกคนนะโอ้โห ห้าหกสูงมาค่ะทุกคนไปจัดตาแรกบวกมาที่สองร้อยกว่าบาทค่ะทุกคนค่ะมาดีเปิดมาก็มันหมานกันไปก่อนเลยนะทุกคนนะโอ้โหบอกเลยค่ะว่าจัดเต็มคาราบบเต็มคาราเบลไปเลยนะทุกคนนะวันนี้นะคะ อ่ะไปต่อละกันรอบนี้เราก็ใส่ไปเหมือนเดิมค่ะทุกคนค่ะห้าหกสูงไปเหมือนเดิมนะคะหรือว่าสี่ห้าหกที่เรารู้จักกันนั่นแหละเนาะทุกคนเนาะมาเปิดนี้ว่ายังไงอุ๊ยหน้าห้ามาค่ะทุกคนค่ะเอาห้าสี่สี่สิบสามสูงโอ้โหดอกสี่ห้าคูณสิบค่ะเออตาเดียวบวกมาอีกร้อยกว่าบาทนะทุกคนโอ้โหบอกเลยค่ะว่าสุดยอดจริงๆนะคะทุกคนค่ะสำหรับเกมไฮโลไทยค่ายนี้นะทุกคนใครที่อยากจะลองเล่นหรืออยากตามตามได้เลยนะทุกคนนะเดี๋ยวเจ๊ทิ้งลิงก์ไว้ที่ใต้คลิปนี้ให้เลยค่ะมาไปกันต่อเลยแล้วกันเนาะทุกคนเนาะไม่พูดมากนะคะไม่พูดหลายยายห่างเด้อพี่น้องอะจัดไปรอบนี้ใส่สิบเอ็ดไฮโลไปเบาๆนะคะทุกคนค่ะเล่นไม่มากนะทุกคนรอบนี้เล่นกันไปเบาๆที่สิบเอ็ดไฮโลแล้วกันนะทุกคนนะ เออโอ้โหสิบต่ำโอ้โหแพ้ไปแต้มเดียวเท่านั้นนะทุกคนโอ้โหไม่งั้นนะรู้เรื่องเต็มเครื่องต้มยำไปแล้วนะคะเมื่อกี้นี้อะคำพูดของเราก็จะเยอะหน่อยนะวันนี้นะทุกคนวันนี้เหงาๆนะคะไปต่อค่ะทุกคนจ๋ารอบนี้ก็เล่นกันที่หนึ่ง สอง สามไปนะทุกคนเต็มระบบเหมือนเดิมค่ะตานี้จ้ามาดูกันสิว่าเปิดนี้มาจะมีตัวคูณให้หรือเปล่านะทุกคนแล้วมันจะไหลต่ำให้หรือเปล่านะคะ มาเราเล่นต่ำกันแล้วเอาคูณลงว่ะทุกคนหน้านี้มาอุ๊ยห้าเอี่ยวสามโอ้โหสวยๆทุกคนค่ะเออเก้าต่ำไปดิ โอ้โหตาเดียวบวกมาพันกว่าบาทเลยนะทุกคนนะไฮโลไทยตานี้นะคะ จัดต่อเลยแล้วกันนะทุกคนโอ้โหรอบนี้ขอเล่นแค่สิบเอ็ดไฮโลไปแล้วกันนะทุกคนนะเขาเรียกว่าดูเชิงนะคะแบบนี้ เล่นดูเชิงเล่นดูสกอร์มันก่อนว่ามันจะออกอะไรนะทุกคนเราแทงกันเบาๆที่สิบเอ็ดไฮโลนะคะตานี้นะนี่ถ้าออกบอกเลยว่าโคตรฟลุกอะเอาดิเอออะไปลุ้นตานี้กันค่ะทุกคนค่ะเปิดนี้มายังไงซียังไงซีเอาให้มันหมานเด้อเอาสิบเอ็ดไฮโลเฉยทุกคนค่ะเออ เอาดิอะไรจะหมานขนาดนั้นนะโอ้โหบวกมาอีกหกร้อยกว่าบาทนะทุกคนนะเออตอนนี้ก็คือกำไรจุกๆไปเลยนะคะวันนี้นะทุกคนสำหรับเกมไฮโลไทยนะหูได้กำไรแล้วก็ต้องเลิกเลยค่ะทุกคนค่ะอยู่นานไม่ได้นะอยู่นานไม่ได้นะจ๊ะเดี๋ยวเดี๋ยวหมดนะทุกคนก็คือเล่นไม่เลิกสักทีอ่ะเนาะก็สำหรับใครนะคะที่สนใจอยากจะเล่นนะทุกคนเดี๋ยวเจ๊จะทิ้งลิงก์สมัครไว้ที่ใต้คลิปนี้ให้ละค่ะหรือว่า add ไลน์มาได้เลยนะจ๊ะทุกคนจ๋าที่ แอท เอ เอ็น ที หนึ่งเก้า นะทุกคนเนาะวันนี้ก็ต้องขอตัวจบการรีวิวเพียงเท่านี้แหละทุกคนค่ะไว้เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีจ้า